ล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว cruise control มีมาให้นะครับ 61,940 กิโล
สภาพช่วงล่างเดิมๆ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Leaf รถมือ 2 นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมกับ Ford Ranger 2.2 Double Cab ตัวนี้เป็นตัว FX4 นะครับ ตัว FX4 เนี่ยก็จะเป็นตัวคั่นกลางระหว่าง Wildtrak นะครับกับตัว XLT นะถ้า Ford ตัวเมื่อก่อนเนี่ยจะมี XLT แล้วกระโดดขึ้นไปเป็น Wildtrak เลย ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษที่ทำมาแทรกกลางนะครับออปชันมันก็จะเยอะกว่าตัว XLT แล้วก็จะน้อยกว่าตัว Wildtrak นะครับสำหรับตัวนี้ใครที่ต้องการมี roll bar มีราวหลังคานะครับ ได้ออปชันเยอะขึ้นมานิดนึงนะครับจากตัว XLT เนี่ย แต่ยังไม่ไปถึงตัว Wildtrak ตัวนี้นะครับเป็นตัวน่าสนใจ คันนี้ผลิตปี 2017 จดทะเบียนปี 2018 ครับ เครื่องยนต์ 2,200 ซีซีเทอร์โบ 160 แรงม้านะครับ เลขไมล์แท้ๆเดิมๆเลยคันนี้ก็คือ 61,000 โลนะครับ เดี๋ยวไปดูสภาพนะฮะตัวรถภายนอกภายใน ใครกำลังสนใจรุ่นนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอย่างละเอียดชัดเจนเลย คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำนะครับ ตัวกระจกมองข้างนะครับ สีดำ piano black ฝังไฟเลี้ยวมาให้ในตัวเรียบร้อยนะครับ เครื่อง 2002 เกียร์ธรรมดา 6 สปีดสำหรับคันนี้นะครับ มือจับเปิดประตูสีดำเงา ติดฟิล์มรอบคันมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ กระจกแท้เดิมทุกบานนะ ราวหลังคานะครับ roll bar หลัง roll bar ท้าย พร้อมกับไฟส่องสว่างกระบะ ตัวนี้มีมาให้เรียบร้อยนะครับ ตัว roll bar เนี่ยจะมีไฟส่องสว่างมาให้แล้วนะครับ อยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนี่ครับเขาจะมีไฟส่องกระบะมาให้ เอาไว้ส่องในเวลากลางคืนนะครับ กันชนหลังบันไดข้างทุกอย่างมีให้ครบนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยกสูง 4 ประตู FX4 นะครับเราลองดูสภาพตัวรถนะครับ เริ่มจากด้านนอกก่อนเลย ด้านหน้าเนี่ย ตัวกระจังหน้าจะเป็นสีดำเงานะครับ แบบนี้มีคำว่า Ranger อยู่บนกระจังด้านหน้านะครับ แบบนี้เขียนคำว่า Ranger ไว้ แล้วตัวไฟนะครับจะเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะฮะแล้วก็ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบถ้วนนะครับ ด้านล่างนะครับนี่ชายกันชนด้านล่างรอยสะเก็ดหินรอยลักยิ้มนะครับ ไม่มีนะ รอยขีดข่วนรอยถลอก สภาพมีการเก็บสีให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัวกันชนด้านหน้า ล้อแม็กที่ใส่มานะครับตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะใส่ยาง 265/60 นะครับล้อขอบ 18 ตัวนี้ยางเนี่ยปี 22 นะ ยางปี 22 ก็ ใช้ได้อีกยาวอยู่เหมือนกันนะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับ บันไดข้างนะครับตัวนี้จะเป็นสีดำมีมาให้เรียบร้อยเดี๋ยวพาไปชมภายในห้องโดยสารกันนะครับ เริ่มจากฝั่งคนขับก่อนเลยนะครับตัวแผงประตูตัวนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับสวิตช์ล็อก ของฝั่งคนขับก็เป็น central lock ด้วยนะครับเป็น central lock แล้วก็กระจกขึ้นลงไฟฟ้า4บานจะเป็นออโต้ฝั่งเดียวคือฝั่งคนขับล็อกกระจกมีมาให้ เนี่ยกระจกแท้เดิมนะครับ ของ Ford นะครับ ตัวแผงประตูนะครับริ้วรอยไม่มีสภาพสวยนะครับรอยถลอกขีดข่วนไม่มีคันนี้เลขไมล์ 60,000 โลนะครับ 60,000 โลแท้ๆเลย ตัวปรับกระจกมองข้างนะครับพับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้ามีมาให้นะครับสวิตช์เปิดไฟหน้านะครับจะอยู่ตรงนี้นะปรับความสว่างของหน้าจอเรือนไมล์นะครับปรับแสงสว่างได้ สวิตช์ไฟหน้าไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็อันนี้เป็นสวิตช์ไฟ ที่ส่องกระบะหลังนะครับจะติดอยู่ที่ roll bar ด้านหลัง พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบหุ้มหนัง นะครับเป็นหนังแท้เลยพวงมาลัย multifunction มีชุดควบคุมเครื่องเสียงมีให้ cruise control มีมาให้นะครับตัวนี้ถึงจะเป็นเกียร์ธรรมดา6 speed นะแต่ cruise control มีมาให้ นะครับตัวปรับหน้าจอเรือนไมล์มีมาให้ครับ ตัวเบาะเนี่ย จะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเดินด้ายสีขาวแบบนี้ สภาพเบาะไม่มีขาดไม่มีช้ำนะครับสภาพยังสวยนะ ขยับมาครับมาดูตรงคอนโซลตรงกลางนะครับชุดเครื่องเสียงเดิมติดรถมาจะเป็นแบบนี้หน้าจอเล็กๆนะครับแบบนี้ นี่ครับเครื่องเสียงเดิมถ้าใครไม่ชอบตรงนี้อยากได้ ความบันเทิงมากขึ้นก็ถอดออกนะครับใส่จอ Android เดี๋ยวนี้จอ Android ดีๆมีเยอะ นะครับถัดลงมาตรงนี้ก็จะเป็น ตัวควบคุมนี่แหละ ในเรื่องของ Entertainment ตรงนี้แหละความบันเทิงเนี่ยนะครับไฟพามาอยู่ตรงนี้ CD นี่ยังใส่ได้อยู่นะครับรุ่นนี้ยังมีช่องใส่ CD ให้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมแอร์ทั้งหมดเลยปรับพัดลม ปรับอุณหภูมิความเย็นนะครับ แล้วก็ปุ่มสวิตช์เปิดปิดแอร์ โหมดนะครับเป่าหน้าเป่าเท้าเปิดปิด AC สวิตช์ไล่ฝ้า นะครับอยู่ตรงนี้หมดเลยแล้วก็ power outlet 12 โวลต์มีมาให้2ฝั่ง นะแบบนี้ มี power outlet ให้2ฝั่งเลย มีช่องเสียบ USB ข้างล่าง1ช่อง AUX อีก1ช่อง นะครับข้างล่างตรงนี้ ตัวเรือนไมล์นะครับตรงนี้เราจะให้ดู เลขไมล์ครับ 61,940 กิโลนะครับเลขไมล์แท้ๆเดิมๆนะเดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่องให้ดู โอเคครับสตาร์ททีเดียวติดครับ รอบเครื่องนะครับเดินเบาอยู่ประมาณ 700 ถึง 800 รอบนะครับ เดินเบานิ่งๆแบบนี้นะครับเครื่องปกติดี ไม่มีปัญหาใดๆนะครับเครื่องสภาพเดิมๆตัวนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ไล่เรียงมานะครับตัวคอนโซลด้านใน ให้เห็นชัดๆแบบนี้ ดูสภาพความสดความใหม่นะครับแผงประตูด้านข้างฝั่งซ้ายครับ สภาพเบาะ นะครับด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง เบาะด้านหลังก็จะมีพักแขนมาให้แบบนี้ครับ ฝ้าเพดานนะครับไฟส่องสว่างมีมาให้ ทั้งด้านหน้าและตรงกลางนะครับตรงนี้มีเช่นกัน นะ ไฟส่องสว่างมีมาให้ ที่เก็บแว่นนะครับ แล้วก็กระจก มีมาให้นะครับอยู่ในที่บังแดด พร้อมกับไฟส่องสว่างสำหรับแต่งหน้าด้วย นะครับ ก็มีมาให้พร้อมเลยนะสองฝั่งทั้งซ้ายและขวา ฝ้าเพดานนะครับ ไม่มีรอยขีดเขียนรอยยันนะครับมือจับประตูมือจับศาสดานะครับเสาเอมีมาให้ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวา นะครับเดี๋ยวพาไปดูในตัวของกระบะแล้วก็ช่วงล่างกันบ้างนะครับ ตัวกระบะเนี่ยแม็กไลเนอร์ดูสภาพนะครับเนี่ยรถไม่เคยบรรทุกหนัก สภาพแบบนี้ นะครับ เดี๋ยวลองเปิดให้ดูข้างล่างกัน นี่ฮะลอนกระบะนี่สภาพยังสวยๆอยู่เลยนะ ดูลอนกระบะนะครับ เห็นไหมครับรถไม่เคยบรรทุกหนักตัวโครงสร้างท้ายรถไม่มีชนนะเม็ดองเม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามครับ นี่ครับดูรอยต่อกระบะนะครับ สปอตเม็ดอาร์ค นะสภาพสวยๆลองให้ดูช่วงล่างนะครับ นี่ครับ สภาพช่วงล่างเดิมๆนะครับไม่เคยเสริมแหนบ แบบนี้เลยนะเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดฝากระโปรงให้ดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะครับ สำหรับตัวฝากระโปรงเนี่ยเขาจะมีค้ำโช้คมาให้แบบนี้จากโรงงานแล้วนะครับ นี่มีค้ำโช้คมาให้ไม่ต้องใส่ไม้เกี่ยวแล้วนะ สภาพกระโปรงนะครับฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะ ดูหัวน็อตนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยขันไข สปอตเม็ดอาร์คนะครับ แก้มข้างนะครับรอยขันไขไม่มี นี่ฮะ ตอนนี้ผมสตาร์ทเครื่องอยู่นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 2,200 ซีซีมีเทอร์โบนะครับเครื่องยนต์ดูราทอร์ก 2,200 ซีซี 160 แรงม้า เครื่องยนต์ของ Ford เครื่องเดิมคันนี้ไม่มีการ modify ยังไม่เคย remap นะครับฝากระโปรงเดิมๆนะครับ สติ๊กเกอร์กันรอยทุกอย่างอยู่ครบนะครับ เนี่ยของเดิมๆติดมากับรถมันต้องมีรอยถลอกตามอายุการใช้งานนะครับ ฝากระโปรงนี่เครื่องยนต์นะครับ ลองฟังเสียงเครื่องยนต์ดูนะ เดินเรียบเดินนิ่งทำงานปกติ ครับ คอมแอร์ทำงานปกติเลย ผมสตาร์ทเครื่องแล้วก็เปิดแอร์อยู่ด้วย แบตเตอรี่คันนี้ทำการเปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะครับเพิ่งเปลี่ยนไปไม่กี่วันนี้เอง วันที่ เพิ่งจะเปลี่ยนไปนี่แหละนะครับไม่กี่วันนี้เอง แบตเตอรี่ตัวนี้ ฝากระโปรงก็เปิดปิดง่ายๆเลยนะครับมือเดียวได้เลยสบายๆ สำหรับใครสนใจนะครับ Ford Ranger ตัว Double Cab ครับยกสูง เครื่องยนต์ 2.2 เกียร์ธรรมดา 6 สปีด FX4 นะครับตัวนี้เป็นตัว FX4 ปี 2017 จดทะเบียนปี 18 ครับราคาตั้งขายอยู่ที่ 449,000 บาท 449,000 เครดิตดีคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 10,000 บาท 5 ปี นะครับหรือจะผ่อน 7 ปีน้อยกว่านั้นก็ได้นะผ่อนไม่ถึงหมื่น 7 ปีผ่อนได้ ประมาณเดือนละ 8,000 บาทนะครับอยากจบเร็วผ่อน 5 ปีได้เลยเดือนละหมื่นนะครับ ใครสนใจติดต่อหาเซลลีฟนะครับเบอร์ 062-305-8486 นะฮะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ